อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรของหมอประดิษฐ์เพิ่มแสงสุวรรณครับ เอกชัย หกสิบห้า แขวงบางบอนกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้เรามาทำเรื่องสมุนไพรนะครับสมุนไพรมะกรูดที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโรคชนิดหนึ่งที่คนเป็นกันเยอะมากก็คือโรคไตตีไซหรือปวดหัวเข่านี่นะครับแล้วก็ล้างหลอดเลือด เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของหมอประดิษฐ์เพิ่มแสงสุวรรณเองนะครับ ซึ่งก็ได้ให้สูตรนี้มาผมก็เลยเก็บบันทึกเรื่องราวนี้ไว้ให้เผยแพร่กับ ให้กับทุกคนนะครับอันดับแรกเราหามะกรูดมานะครับแล้วก็หั่นมาอย่างนี้ครับหั่นเสร็จหนึ่งส่วนสี่อย่าหั่นครึ่งนะครับหั่นแค่นี้พอนะครับปั๊บหั่นเสร็จแล้วก็ฟักไส้ลงมาออกนะครับฟักไส้อย่างนี้ครับ เจาะไปเลยนะครับวิธีทำอ่าเจาะไส้ครับเรียบร้อยครับเจาะไส้เสร็จเราก็ได้มะกรูดแบบนี้นี่แล้วเอาไม้เสียบหนึ่ง อันดับหนึ่งอุปกรณ์มีพริกไทยครับสำคัญที่สุดนี่ครับพริกไทยอันนี้ซึ่งเป็นสมุนไพรของไทยนะครับและนี่ก็คือขี้เหล็กครับใบอันนี้ใบขี้เหล็กแล้วก็กระเทียมโอ้อันนี้สรรพคุณมากมายครับแล้วก็ เกี่ยวกับ ยาดำยาดำครับอันนี้ยาดำอ่าแล้วก็เกลือเกลือทั่วไปนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างแล้วก็มีมะกรูดแล้วเราก็หยิบใช้ถุงมืออุปกรณ์ให้ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความสะอาดแล้วก็ใส่พริกไทยเนี่ยครับให้เต็มอ่าอัดให้เต็มให้แน่นเลยครับพลิกไว้อย่างนี้ครับแล้วก็หมุนกลับ แล้วก็เอาไม้เสียบอีกทีหนึ่งข้างอย่างเงี้ยครับอ่าไม้ข้างหนึ่งแล้วก็วางไว้เก็บวางไว้อย่างนี้ครับต่อมาเราเอาอ่า อ่าขี้เหล็กก็ใส่เหมือนเดิมนะครับพริกไทยก็ไอกระเทียมก็ใส่เหมือนเดิมอ่า อาดำก็ใส่เหมือนเดิมแล้วก็เกลือก็ใส่เหมือนเดิมครบ ถ้าอย่างละหนึ่งก็ต้องหนึ่งเท่ากันหมดถ้าอย่างละสองสองเท่าหมดอย่างละห้าห้าเท่ากันหมดเลยครับเสร็จแล้วเราก็มาเก็บไว้เป็นหม้อนึ่งเงี้ยครับนี่ตัวอย่างครับ ตามจำนวนที่เราต้องการทำใส่หม้อนึ่งเสร็จแล้วก็วางให้ตรงนะครับเพราะเดี๋ยวน้ำจะหกแล้วเรากลับเอาไปนึ่งครับใช้เวลาก็จนสุก พอประมาณนะครับแล้วก็เราก็มารับประทานได้ครับนี่คือเอามาบดก่อน แล้วก็มารับประทานเพื่อรักษาโรคชนิดหนึ่งที่เรียกว่า โรคเกาต์หรือโรค
ไขมันในเลือดสูง
ครับไขมันในเลือดสูงก็ได้นะครับ
ไตรกลีเซอไรด์
ครับไตรกลีเซอไรด์สำคัญที่สุดนะครับบางคนเดินแล้วปวดหัวเข่าลองทำดูนะครับคลิปนี้ ครับก็เป็นการให้ความรู้ของศูนย์เรียนรู้สมุนไพรคลองบางบอนกรุงเทพมหานครนะครับขอบคุณครับ